เราอยู่กับเกม Family Run 3D นะครับทุกคนพาครอบครัววิ่งกันนี่ฝ่าอุปสรรคทุกอย่างเจิบเจิบมาต่อตัว โอ้คุณแม่ตัวสูงมากนะครับ เพราะว่ามีพ่อกับลูกช่วยปึ๊บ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 นี่เพิ่มลูกขึ้นมากินนมนะครับจึงอ๋ออันนี้เราต้องเอาอายุน้อยๆใช่ไหมจับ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 นี่ได้ลูกมาเพิ่มนะครับ ทุกคนดื่มนมการสุขภาพแข็งแรงจำกระโดดถึงคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5คูณ6คูณ7คูณ8คูณ9ไม่ถึงนะครับคูณ8ไปกันต่อเลยเจอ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 ปึ๊บปึ๊บดื่มนมดื่มนมจึ๊บจึ๊บจึ๊บฝั่งขวาข้างหน้ามีอุปสรรคนะครับ เก็บเพชรก่อนโอ๊ยเดี๋ยวหลบกองจึ๊บจึ๊บอ๋อจำไปฝั่งนู้นจึง เรียบร้อยจำมาได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหต่อตัวกันเดี๋ยวช่วยลูก baby ก่อน baby หลบไปเจ้านกจึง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 มาเพิ่มแล้วนะครับดื่มนมต่อเจิบเจิบเข้าสีเขียวนะครับ14เลเวลขึ้นวืบ คูณเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้ คุณพ่อคุณแม่ได้รับประทานอาหารนะครับโอ้โหเมื่อกี้ดินเนอร์สุดหรูมากๆเลยเราก็อยากกินเหมือนกันนะเอ้ยเดี๋ยวกระโดดจับดื่มนมเจิบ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 เข้าตรงนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บดื่มนมต่อเข้า17เอาเดี๋ยวจะเข้า17ไปเผลอกดอันนั้นอันนี้โค้งจึบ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 โอเคต่อตัวยาวแล้วเจ้านกหลบไป ช่วยลูกก่อนนี่ลูกสำคัญที่สุดโอเค ดื่มนมนะครับนี่ปุ๊บไปทางขวาจึบเก็บเพชรทางซ้ายต่อตัวช่วยลูกนะครับเฮ้ยหลบไปเจ้านกนี่มันนกอะไรเนี่ยนกพิราบเหรอปุ๊บหลบไปซ้ายขวาผู้หญิงแล้วกันเจอมาแล้วผู้หญิงขึ้นมาฟึบดื่มนมดื่มนมสปริงฟึบดูซิว่าได้เท่าไหร่จะได้ดินเนอร์หรือเปล่านะครับครอบครัวนี้เจิบเจิบฟึบได้ดินเนอร์นะครับมาต่อกันเลยทางซ้ายจึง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 ดื่มนมดื่มนม อันนี้แถวยาวเลยเจิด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 เอา16 16ฟึบผู้ชายบ้างนี่เจิดเจิดเจิดได้ผู้ชายมาแล้วดื่มนมต่อสปริงขึ้นมา ต่อมาเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายเยอะแล้วเจิบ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 มาโอ้ดู ครอบครัวสุขสันต์นะครับ เต็มไปหมดเลย ช่วย baby ก่อน baby มาช่วยแล้วจ้านี่แน่โอเคต่อไปลูกผู้หญิงละกัน จึงโอ้โห ยาวมากๆแถวยาว ได้ดินเนอร์แน่นอนครอบครัวนี้จึ๊บจึ๊บ ข้างหน้าลูกจ๋าได้เวลานอนแล้วนะโอเคเดี๋ยวกล่อมเพลงให้โอเอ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 เย้ ได้กินหมูกระทะแล้ว มาต่อมาโอ้โห ด่านนี้นมเยอะมากๆดูสิเต็มขวดเลยปุ๊บ15มานะครับซ้ายผู้ชายแล้วกันจึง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 โอเคต่อมาต่อแถว ต่อแถวชึบช่วยเด็กก่อนชึบชึบชึบหลบไปหลบไปโอเค ฟึบนี่เรียบร้อยดื่มนมจึบจึบจึบอ่ะลูกผู้หญิงบ้างจึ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 งมาแล้วฟึบฝั่งขวา20 20โอเคสปริงดึงดึงสองต่อนี่ต่อไปเป็นผู้ชายบ้างฟึบมาแล้วจ้าครอบครัวหันษาจึบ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 ซ้ายขวาโอเคอู้เพชรเต็มเลยด่านนี้ มาดูซิว่าจะได้ดินเนอร์ไหมจึบจึบถึง เย้ได้ดินเนอร์อีกแล้วนะครับช่วยก่อนโอ้ครั้งนี้3คน3คนโอ้ช่วยได้แค่2คนเองจึงสปริง3ชั้น2 3จึบซิกแซกนมซิกแซกฟืบโอเค17นี่ฟึบสปริงต่อ แล้วก็ดื่มนมนะครับจึบแล้วก็17ฟึบฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโค้งอืบ หลบสี่เหลี่ยมง่ายมากจึบ baby ได้แล้วเรียบร้อยดูซิว่าจะถึงไหม4 5 6 7 8 9 10ถึงนะครับโอ้โหถึงทุกตาเลยอ่ะดื่มนมต่อสปริงฟึบสปริงไปอีกทางหนึ่งโอ้โหหลบหลบตรงกลางตรงกลางโอเค8 8 8หาโอเคขวา นี่ละกันซ้ายจึบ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  มีลูกมาแล้วชึบ ตอนนี้มีกี่คนเนี่ยนับไม่ไหวแล้วเนี่ยต่อตัวเร็วจึบนี่โอ้ไม่ได้สักคนเลยช่วยได้1คนนะครับโอเคสปริง สปริงต่อ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่คูณ1คูณ2คูณ3 4 5 6 7 8โอ้ครั้งนี้ไม่ได้นะครับ baby มาจึ๊บดื่มนมขวาซ้ายนี่ผู้หญิงจึ๊บมาแล้วขวา17 17จึ๊บ หลบกองทางซ้ายดื่มนม ข้างหน้ามีนก ช่วยเด็กก่อน มาแล้วจ้าลูกฉันมาช่วยแล้วจึ๊บอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บจึ๊บได้ประมาณ 2-3 คนนะครับทางขวาสปริงปึ๊บคือดิกคือดิกโอเค เฮ้ยหลบทางขวา ตรงกลางดื่มนม มาดูซิว่าถึงไหมฮึบ5 6 7 8 9 10ถึงนะครับได้กินหมูหันแล้วอุปสรรคยังไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ยังง่ายๆอยู่จึ๊บเบบีนะครับตอนนี้อยู่ที่เลเวล9นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเลเวล10จะมีอะไรจึ๊บ baby มา baby จึ๊บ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 โอเคช่วยได้นะครับนี่อุ๊บแล้วก็กระโดดจึงจึง เลข3ปุ๊บโอเค ต่อไปเป็นเลข8นี่ต้องสีเขียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับเป่าเค้กการ happy birthday มาเลเวล10แล้วทุกคนมาดูซิว่าจะยากไหมแต่เราว่านะยังง่ายอยู่นะครับโอเคกระโดดขึ้นไปจึ๊บต่อตัวอ๋อไม่มีอะไรให้ช่วยนะครับตรงกลางเหมือนเดิม baby จึ๊บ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 ได้ baby มาแล้วฟึบ17ข้างหน้า baby ต่อนะครับขยายครอบครัว จึ๊บเพิ่มขึ้นมาดื่มนมก่อนดื่มนมจึ๊บสปริงวืบ คูณ1 2 3 4 5 6 7แต่ไม่ถึงนะครับดื่มนมดื่มนมดื่มนมฟึบฟึบฟึบทางขวาเจิบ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 เรียบร้อยเก็บเพชรก่อนไม่รู้ว่าเพชรทำอะไรได้บ้างนะฮึบฮึบฮึบกระโดดจ้ำตึงมาแล้วโอเคโอ้นี่ทางยาวเลยสบายมากๆทุกคน baby มาช่วยแล้วเจิบเจิบเจิบโอเคลงล่างดื่มนมฮึบโค้งจึบจึบ14กระโดดจึงไม่ยากนะครับเพื่อนๆเล่นได้1 2 3 4 5 6แต่นี่สิจะถึงไหม ถึงเย่ถึงสักทีกระโดดสูงวูบโอเค baby ต่อวูบเพิ่ม baby ขึ้นมาจึ๊บดื่มนมทางโค้งจึ๊บ17จึ๊บจึ๊บตรงกลางยังไม่ยากอันนี้โค้งนะครับสะพานโค้งวืบสะพานโค้งไปกันเลยจ้าครอบครัวหรรษาช่วย baby กันเร็วนี่เจ้าพวกนกหลบไป โอเคลงมาแล้วรีบเจอโอ้โหเก็บไม่หมดนะครับอันนี้ทางขวาก่อนแล้วก็ทางซ้าย ต่อตัวอีกแล้ว อยากให้ช่วยครบหมดเลยอ่ะทำได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยจุดโอ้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 ได้แค่2นะครับยังขาดอยู่นี่ละการผู้ชายจึ๊บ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 มาแล้วเพิ่ม baby ขึ้นมาฟึบฟึบฟึบจำข้างหน้าเป็นเส้นชัย1อันนี้น่าจะผ่านนะครับนี่ไม่ต้องนับเลยผ่านอยู่แล้ว10นั่นไงปูพรมแดงแล้วก็ดินเนอร์นะครับที่รัก มาเลเวลที่13แล้วปุ๊บอ๋อถ้าเกิดเข้าตรงกลางมันสุ่มให้ทุกคน เลข16นี่เดี๋ยวเข้าตรงกลางให้ดู จุบเนี่ยมันสุ่มให้อ๋อบังคับเข้าเลยนะครับโอเคจุบกระโดดดี ทางขวาบ้างดีกว่าเมื่อกี้ทางซ้ายแล้วโอเคโค้งยืบยืบแล้วก็ต่อตัวนะครับจึงต่อตัวแล้วช่วยให้หมดได้ไหม เนี่ยเราชอบตอนต่อตัวมากเลยจึง ว่าช่วยไม่หมดนะครับปุ๊บตอนนี้แถวยาวมากๆทุกคนโอเคกระโดดกี่ชั้นเนี่ย1 2จึ๊บดื่มนมขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่านนะครับ กินข้าวปั้นก่อน